โลลิป๊อปดอทหลิงหลิง เดล เอศักดาคม คเนศศิลป์อาร์ตแกลเลอรี่ คอนกรีตทูโก
ขอขอบคุณ Lollipop หลิงหลิง Shop
Lollipop ลิงลิง Shop นะฮะเขานำเข้าเครื่องสำอางนะของแท้จากเกาหลีและญี่ปุ่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่ว่าจะเป็นวิตามิน
ค่ะ
C A B C D E F G H
อื ม
รวมทั้งเหน็บชาเหน็บชา
คือดีจากภายในสู่ภายนอก
ถูกต้องครับได้ที่ไหนบ้างครับ
Shopee Facebook Instagram แล้วก็ ไลน์ Official
เข้าไปได้เลยครับ lollipop ลิงลิงครับผม
ขอขอบคุณเดลค่ะ
คอมดีคอมเดลคอมพิวเตอร์ดีต้องคอมพิวเตอร์เดล
ผมบอกเลยราคา หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเริ่มต้น
คุ้มค่ามากๆ
ถูกมาก
แล้วเขามีประกัน On-Site Service ค่ะก็คือดูแลถึง
ๆครับผม
สาม ปี นอกเหนือจากที่เขามีคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ เขามี accessory มากมายมหาศาลในราคาที่ย่อมเยาวหรือใดๆก็แล้วแต่นะ
อ่า อ่า เข้าไปสั่งซื้อได้เลย
ค่ะ
ที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณครับผม
เอศักดาคมครับ
ที่เอศักดาคมเนี่ยเขามีพระเครื่องแบบพระเกจิชื่อดังและเครื่องรางราคาเบาๆนะฮะให้คุณได้บูชาและยังมีไลฟ์สดประมูลกันเกือบทุก
ใช่ อืม
ชอบมาก
วันสามารถไปกดติดตามกันได้เลยที่เพจและ YouTube พิมพ์ว่า
เอศักดา
เอศักดาคม
ขอขอบคุณคณะศิลป์อาร์ตแกลเลอรี่
ออกแบบปั้นโดยศิลปินระดับประเทศเลยนะและเทคนิคการผลิตเนี่ยพิถีพิถันมากชิ้นงานสมบูรณ์ทั้งในแง่ของสะสมและด้านพุทธคุณพระพิฆเนศเนี่ยรุ่นกวักมหาเศรษฐีผ่านการบวงสรวงพิธีพุทธาภิเษกอย่างยิ่งใหญ่ฮะและเขามีขนาดแบบตั้งบูชาแล้วก็ห้อยคอด้วยหล่อด้วยระบบแบบจิวเวลรี่คเนศศิลป์อาร์ตแกลเลอรี่ครับผม
ค่ะ ที่เดียวเลยนะ Concrete to go ค่ะ
โอ้โหสั่งซื้อคอนกรีตทูโกออนไลน์ได้เลยนะฮะสั่งเองได้สั่งจบไม่ต้องรอเช็คคิวเลือกได้หลากหลายยี่ห้อคอนกรีตนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานเทพื้นหน้าบ้านเทลงจอดรถงานต่อเติมปรึกษาหรือสั่งซื้อคอนกรีตได้ทาง ไลน์ at Concrete to go ติดตามข่าวสารได้ทาง Facebook Concrete to go และ ดับเบิลยู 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 ดอท ทูโกไทยแลนด์ ดอท คอม โปรโมชั่น หนึ่ง เมษายนถึง สามสิบ พฤษภาคมนี้นะฮะสั่งซื้อคอนกรีตกับ Concrete to go ทุก หนึ่ง คิวขึ้นไปรับทันทีเงินคืน ห้าสิบ บาทต่อคิวและซื้อครบ ยี่สิบ คิวภายใน สอง เดือนรับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า สองพัน บาทเลยจ้าตอนนี้นะฮะก่อนที่จะเข้าไปถึงตัวบ้านนะผมแวะมาบริเวณที่คุณพ่อเคยไปไหว้ศาลก่อน
ใช่พี่
นี่คือศาลนี้
ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่
ตรงนี้คุณเห็นอะไรกันบ้างคุณอ๊อฟเห็นอะไรครับ
ผู้ชายชุดขาวค่ะ
ผู้ชายชุดขาวอยู่ไหนครับ
เดินหลบไปละ
เป็นใคร
ไม่รู้
เห็นใครอีกครับ
มีวิมีวิญญาณประมาณน่ายืนเป็นบังเกอร์อยู่ตรงเนี้ยค่ะเพื่อป้องป้องกันตัวตัวใหญ่อยู่ข้างในอะค่ะ
ยืนตรงนี้ ในเนี้ยเกิดอะไรขึ้น
ที่ตรงเนี้ยพี่ มันอย่างที่พี่แอร์บอกตอนแรกอะเคยมีเป็นม้าทรง
อ่าฮะ
ม้าทรงที่ทำร่างทรงอะพี่
อ่า
เพราะพาทันเกิดทันตอนนั้นที่เขายังอยู่อะทรงที่แบบว่าเหมือนชอบเอาเอาอะไรปักไปในลิ้นเดินข้ามกองไฟอะไรเงี้ย
เขาเรียกพวกตระกูลทีคำพรอะที่แบบว่านุ่งลมห่มฟ้าอะไรชีเปลือยอะ
อ่า อ่า
คล้ายๆแบบนั้นแต่ว่าพออยู่ไทยแล้วมันก็จะชีเปลือยซะทีเดียวก็ไม่ได้ไง
อ่าฮะ
นะเขาเขาอยู่ตรงนี้พี่เขาเคยอยู่บ้านตรงนี้
อ่าฮะ อ่า เขาขวางบางอย่างอยู่
เหมือนเขาต้องปกป้อง
สิ่งของเขา
ลูกพี่ใหญ่อะ
อือฮึ
เขายืนเป็นบังเกอร์เลยอะ
นี่เหรอยืนขวางเนี่ยเลยเหรอ ที่พูดเนี่ยคือบ้านหลังนี้เลยเหรอ
ใช่
เฉพาะแค่ตรงนี้ก่อนนะมีผลกับพื้นที่ใหญ่ไหมมีผลกับคนในกลุ่ม บ้านเขาไหม มีใครสาม
ถ้ามีผลโดยตรงนะ
อ่า
อาจจะไม่แต่ถ้าเป็นการแบบ เขาเรียกอะไรนะ
จุดเริ่มต้น
อาจจุดเริ่มต้นหรือว่าปล่อยของแล้วดันฟลุกไปรับเองอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ใช่มีมีคนพูดในนั้นน่ะ
อืม
ว่าแบบ ไม่ใช่เรื่องของมึงอย่าเสือก
มีคนพูดอยู่ข้างใน
ใช่แต่ไม่ใช่คนที่ยืนบังเกอร์ตรงนี้นะ
อ่าฮะ อ่าฮะตรงนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นทั้งหมดก็ได้นะเดี๋ยวเราเข้าไปบ้านของคุณพากันไปเข้าด้านไหนครับ
เข้าทางนี้ก็ได้ครับ
ได้พี่
มาในส่วนตรงแรกของบ้านทางเข้าบ้าน
จ้ะ
อันนี้เนี่ยเมื่อก่อนไม่ใช่บ้านเรา
ไม่ใช่พี่
ตอนนี้มาเช่าอยู่
ใช่
อ่าฮะเอาดูแค่ตรงนี้ก่อนคุณเห็นอะไรบ้าง เอาแค่พื้นที่นี้นะ
ถ้าเช่าแสดงว่าต้องมีเจ้าของที่ถูกไหมครับ
มีเจ้าของเก่าเอาแค่เห็นอะไรไหมถ้าไม่เห็นผมจะไปต่ออีกบ้านหนึ่งเลยทันที
ถามว่าเห็นไหมมันก็เห็นแหละแต่ถามว่า
ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
เกี่ยวไหมมันก็ confirm ไม่ได้ว่าเกี่ยวหรือเปล่า
อ่าฮะ
คือมันก็ไม่ใช่ตัวแบบใหญ่ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยสำหรับออฟนะออฟคิดว่าแบบนั้น
อ่าฮะโอเค
แอลว่าเราโดนบังตาแหละออฟ
โดนบังตาไง
อืม
คือตอนนี้ผมรู้สึกคุณโดนตัดสัญญาณบางอย่างออกไป
ใช่
อ่าฮะ
คืออย่างนี้เล่าให้ฟังก่อนละกันเนาะ
อ่าฮะ
ถ้าความรู้สึกอะนะ
อืม
มันเป็นลักษณะเหมือนการทะเลาะระหว่างสองคน
อืม
ไม่รู้รุ่นไหนแหละ
อืม
เออเป็นการทะเลาะระหว่างสองคน ซึ่งอีกคนนึงอะค่อนข้างมี ในรูปแบบของไสยศาสตร์วิชามนต์ดำ
อ่า
ใช้ได้เลยนะ
อ่า
แล้วเขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยว่าเขาอะ ทำหรือใดๆหรือเขาอาจ
ดูดูเหมือนไม่ได้เป็นศัตรูกันอย่างเงี้ยเหรอหรือก็ดูเป็นศัตรูแหละแต่เขาคงไม่ได้แบบโชว์ว่าเขาเป็นวิชา
เขา เขา เออเขาเขาไม่ได้โชว์ว่าเขาเป็นวิชา
อ่าฮะ
ใดๆในการทะเลาะเนี่ย ด้วยที่ วิชาเนี่ยไม่รู้ว่าเรียนถูกหรือเรียนผิดหรือแบบไหน แต่ว่ามันส่งผลกระทบ กับคนทั้งพื้นที่มันเลยไม่ได้เป็นโดนเฉพาะ
อืม
บ้านเขาหรือครอบครัวเขาคนเดียวไง
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกแล้วกัน ก่อนที่จะถูกตัดสัญญาเนี่ย
อ่า
คือมีผู้ชายคนหนึ่งเสียงแก่ เสียงแก่ดุดันมากเลยอะ
อืม
เขาพูดว่า แม่งก็เหี้ยทั้งหมดอะ พูดอย่างเงี้ย
เขากำลังด่า
ตั้งแต่ต้นรายการเลย
อ่า อันนี้ผมไม่รู้นะ คุณคุณลองไปคิดดูก่อนนะว่าคุณมีปัญหาอะไรกับใครหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
เขาใช้คำว่า
ทั้งหมด
ทั้งหมด
ทั้งหมดนะเขาใช้คำว่าทั้งหมดนะ คุณพาอันเนี้ยเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วกันผมมองว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของทางคุณพากับญาติญาติคุณพาที่อยู่ผมเป็นแค่คนสื่อสาร
นั่นน่ะสิ
คือเราได้ยินเสียงแบบนี้ถ้ารู้อะไรหลังกล้องได้
ได้พี่
นะถ้ารู้เรื่องอะไรหลังกล้องได้สิ่งที่สื่อสารกับเราอยู่เนี่ยคือของเหรอ
เหอะ อืมมั่นใจว่าคนทำอ่ะ
ไม่ใช่อีกอะ
ถ้าไม่เจ้าตำหนักก็ต้องเป็นคนทำอ่ะไม่รู้สิ แค่รู้สึกแบบนั้น
เหมือนกันอันรู้สึกเหมือนออฟ
คือถ้าไม่ใช่คนที่ทำหมายถึงว่าคนที่ ทำเนี่ย
อ่า
ก็ต้องเป็นเจ้าตำหนัก
เจ้าตำหนักแล้วอะ
เจ้าตำหนักทรงสักอย่าง
ใดๆ
ใดๆ
อ่าฮะ
อืม
ที่การที่เราไม่กล้าฟันธงหรืออะไรเงี้ยนะพี่
อ่า อ่า
คือ ของพวกนี้ในโลกทิพย์โลกวิญญาณอะเขาก็ไม่ได้แสดงตัวเห็นอย่างที่เราคุยกับเขา
อ่า อ่าฮะ
ฉะนั้นเวลาเราอะไรอย่างเงี้ยมันมันเลยมันต้องสืบเรื่องว่าใช่ไหม
อ่าฮะ
คือเขาอะไม่มีใครมาบอกหรอกว่า
ฉันเอง
ผิดหรือใดๆหรือว่ากูเนี่ยทำหรือใดๆแต่การที่เขาสื่อแบบเนี้ยมันเป็นลักษณะการขู่
อ่า ครับ อืม
พี่เข้าใจความหมายหนูใช่ปะ
เข้าใจครับเข้าใจ
เออมันก็เลยยากในการที่จะฟันธงว่าคนนี้แหละคนนั้นแหละคนนั้นแหละ
อ่าฮะ
ถ้าสมมติว่าเราไปปักปำคนนั้นหรือใดๆเนี่ยแล้วผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย
อืม
การที่ช่วยเหลือตรงเนี้ยมันผิดเพี้ยนไปหมด
อืม ครับ
ซึ่งมันก็ไม่ได้เข้าเจตนารมณ์ของเรา
ถูกต้องเพราะฉะนั้นนี่คือหน้าที่ที่เราจะต้องทำกัน
ถูกต้อง
นะฮะคราวนี้คือ ผมกำลังถามว่าเราได้ มาประมาณนี้ในส่วนของการยืนอยู่ตรงนี้นะคราวนี้ถ้าสมมุติเราเข้าไปข้างใน เดี๋ยวเราไปดูต่ออ่ะไปครับ
ในขณะที่เรากำลังเดินลึกเข้าไปในตัวบ้าน คุณแอร์ก็ได้รับสัญญาณจากบางสิ่ง บอกให้คุณพาเจ้าของบ้านจุดธูป โดยข้อมูลที่เราได้เพิ่มเติมจากตรงนี้ คือเรื่องที่คุณพาเคยไปครอบเศียรปู่มาก่อน
เกิดอะไรขึ้นตอนนี้คือคุณได้ยินเสียงหรือใครเป็นคนบอกให้จุดธูปอะไร
ขนลุกเลยค่ะพี่
ทำไมครับ
คือ คือพอเดินเข้ามาใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
หนูก็ได้หนูก็เห็นภาพปู่ฤาษีเนี่ยค่ะ
อ่า
ที่ค่อนข้างชัดมาก
อยู่ไหน
ก็ ประมาณบริเวณตรงเนี้ยค่ะดูข้างหน้ายังไม่ถึงตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ อ่าฮะ
แล้วเสร็จปุ๊บ ปู่ก็บอกว่า ถ้ามึงอยากจะช่วยลูกศิษย์กูอะ
อ่า ให้มันจุดธูปซะ
ต้องให้มันต้องให้มันทำเอง
อ่า
อืม
อ่ะตอนนี้คือทางคุณพาเป็นคนเคยครอบใช่ไหมฮะคุณพาก็เลยไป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 จุดธูปนะอันนี้จุดธูปไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่อยยังชั่วหน่อยพี่
ทำไมอ่ะทำไมทำไมใครเป็นคนบอกให้จุดธูปอะไรยังไง
ก็ปู่ฤาษีนั่นแหละค่ะเพราะว่าประเด็นอะ
ปู่เป็นคนบอก ครับ
ตอนที่แอร์เข้ามาตรงเนี้ยแอร์รู้สึกไม่ปลอดภัยเนาะ
อ่า
มันมีลมมันมีสิ่งอื่นๆอะเข้ามา
อ่า
ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นลักษณะการส่งแบบลมเพลลมพัดหรือใดๆได้
ครับ
หรือหรือว่าแม้กระทั่งของที่มันเคยอยู่เดิมมาแสดงอิทธิฤทธิ์ได้
อ่าฮะ
ฉะนั้นเลยอะแอร์ก็เลย เลยถามดูว่าใครอะเป็นคน เคยครอบเศียรปู่
ใครเป็นคนที่เคยครอบ อ่าฮะ
อ่าก็เลยบอกให้เขาว่าจุดธูปพอจุดธูปเสร็จปุ๊บอะตอนนี้คือทุกอย่างมันสงบลงแล้วก็เริ่มโล่งขึ้นแล้ว
อืม อือฮึ คือบ้านบ้านของคุณพาเนี่ยจะทะลุไปถึงนู่นนะอันนั้นคือบ้านน้องชาย
ถ้าเห็นนะคะ
ถูกไหม
เห็นเปรตค่อนข้างเยอะ
บริเวณนี้
ค่ะ
อ่าฮะสามารถเข้ามาในพื้นที่แบบนี้ได้ เขาเป็นญาติเป็นอะไรทำไมถึงถึงมาอยู่ในพื้นที่นี้
การเป็นเปรตเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นญาติเจ้าของที่ทั้งหมดหรืออาจจะเป็น
อืม อืม อืม
เป็นเจ้าของดั้งเดิมหรือใดๆเพราะว่าเปรตมันก็มีอายุในไขในการที่ต้องอยู่นานอยู่แล้ว
ครับ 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 อือฮึ
ฉะนั้นตรงพื้นที่เนี้ยซอแอร์
อืม
เห็นขาเลยนะ
นี่เหรอ
ยังวีดอยู่นะ
เห็นขาแบบชัดมากเลยนะ
ยืนขาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ซึ่งเปรตเหล่านี้เนี่ยส่งผลทำยังไงรู้ไหมพี่ทำให้คนที่อยู่บ้านหลังนี้
อ๋อ อือหือ
อาศัยบ้านหลังนี้ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานหรือเป็นเขยเป็นสะใภ้
อืม
ผิดศีลธรรมอบายมุข
อืม
ผิดกฎหมาย
อืม มีไหม
มีพี่
มีอ่า
เอาละ
แต่ไม่ต้องบอกว่าคืออะไร นั่นคือสิ่งที่มัน
ก็ คอนเน็กคือเขาเป็นการยั่วยุให้เป็นลักษณะแบบเขาเพราะว่า
เป็นอยู่ อ่าฮะ
สุดท้ายแล้วอะ เปรตเนี่ย จะดึงจิตมนุษย์ที่คล้ายคลึงกันน่ะ
อ่า
ให้เข้าไปอยู่ในสัง อยู่ใน
อยู่ในพื้นที่เขา
อยู่ในอยู่ในภูมิเดียวกัน
ในส่วนตรงนี้คุณเห็นอ่ะเปรตเห็นขาเปรตเห็นนู่นเห็นนี่ คราวนี้ในตัวที่มันเกิดขึ้นว่าทำไมในแต่ละปีทุกเดือนกุมภาพันธ์ ทางบ้านของคุณพาต้องมีปัญหา อาจารย์เต้พอจะอธิบายเรื่องนี้ได้ไหม
ได้ ทุกเดือนกุมภาเกิดอะไรขึ้น ทุกเดือนกุมภามีเทศกาลหนึ่ง
ตรุษจีนเหรอ อาจจะเป็นมกราหรือกุมภาอยู่ในละแวกนี้
ในแต่ละปีอ่ะมันจะมีทิศอสูรประจำปีหนึ่ง
อ่า
ในทิศอสูรเนี่ยมันก็จะมีทิศแตกสลาย
อ่าฮะ
เอ่อเป็นทิศอุบาททิศชั่วร้าย
ครับ
มันจะมีอยู่
อือฮึ
เพราะฉะนั้นในในทิศเหล่านี้เอ่อถ้าเราศึกษาอย่างลึกซึ้งบางทีหนึ่งในตำแหน่งที่อยู่อาศัย
ครับ
ทุบกระแทกเจาะตอก
อ่า อ่าฮะ
มีผล
ครับ
คราวนี้มีผลกับใครก็เล่นกับชนกลุ่มใหญ่คือทิศที่หันก่อน
อืม
คราวนี้พอเล่นกับทิศที่หันตามไปด้วย ดวงคน
อืม
ก็เล่นกับดวงคน
ครับ
ต่อ
อ่าฮะ
ใครที่ยังแต้มบุญสูงก็
รอดไป
รอดไปหรือเอ่อโดนแต่ยังเบา
อ่านั่นคือกำลังจะบอกว่ามันส่งผลทำให้ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำงานบุญ ปีนั้นเราจะรอดถูกไหม คราวนี้คนที่เกิดอุบัติเหตุต่างๆน้องชายเนี่ยล่าสุด
ใช่พี่
เกิดอะไรขึ้น
น้องชายละรถล่วงพี่แต่ว่าพากับแฟนไปด้วย
อ่าฮะ
ใช่ก็คือว่า <coughs> ที่ถามน้องอ่ะคือน้องบอกว่า
อืม
เหมือนก่อนจะถึงจุดเกิดเหตุอ่ะ
ครับ
เขาไม่รู้สึกตัวแล้ว
หลับเงี้ยเหรอ
ไม่ ไม่ง่วงนะพี่เพราะพาเพิ่งเปลี่ยนให้เขาขับได้ไม่ถึงยี่สิบนาทีอ่ะเพราะตอนแรกพาขับอยู่
อ่า อ่า อ่า
ไม่ได้ง่วงไม่ได้อะไรเลยอยู่ดีเหมือน ภาพตัด แล้วก็ไปเลยใช่แต่ว่าคนที่ขี่รถตามหลังมาเขาบอกว่าเขาเห็นรถเราเนี่ยสายไปสายมาได้เกือบ
ไปเลย อ่า
เกือบสองกิโลแล้วพี่ก่อนที่จะไปล่วง
อืม แต่ตอนนั้นคุณพาก็หลับอยู่
เขาหลับอยู่ข้างหลังพี่
อ่าเขาตามไปบนรถอย่างนั้นได้เลยเหรอ
คืออย่างที่บอก
นั่นคือดวงแล้ว
มันมีบางอย่างที่ไปกระตุ้น
อ่าฮะ
กับตัวเขา
อ่าฮะ
ซึ่งถ้าตัวเขาแบบเหมือนเปราะบางเกาะที่มันเปราะบางเนี่ย
ครับ
มันก็มีอย่างอื่นสามารถที่จะมากระตุ้นได้
อ่า
ไม่มันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นผีที่นี่
อ่าฮะ
ริมทางไหนในในสถานการณ์หนึ่งที่มันลิงก์กันได้ปุ๊บ
อืม
มันก็สามารถที่จะดึงไปได้
อ่าคุณออฟครับคุณสื่อสารกับอะไรได้อยู่ตอนนี้ อะไร
ผู้ชายตัวใหญ่มากเลยนะ อยู่ทางนู้นน่ะ แล้วก็พยายามแบบขู่
โน้มตัว
เออแล้วพยายามแบบ กูบอกมึงแล้วใช่ไหมกูบอกมึงแล้วใช่ไหม
ว่าใหญ่ อ่า
อยู่อย่างเงี้ยเออตลอดอย่างเงี้ย
เหรอ นี่คือคนที่ส่งเสียงดังๆมาหาเราตลอดเวลาปะ
เป็นได้นะ
นี่เออนี่ยักษ์เหรอนี่ยักษ์หรืออะไร
คือเสียงเสียงคล้ายกันแต่ว่า เขาเรียกอะไรนะ
น่าจะเป็นบริวารมากกว่า
น้ำหนักเบาพูดต่างกันคือคนนั้นน่ะที่พูดก่อหูมาคือเสียงแบบ
ดุ
ดัง
ดุ
ดัง
อันนี้คือก็เป็นเสียงใหญ่ๆเหมือนกันแต่ว่าเป็นพูดแบบว่า
น่าจะเป็น
กูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าอย่ายุ่ง
อ่าคืออย่ายุ่งเรื่องอะไรครับบอกได้ไหม
ว่าเขา ไม่ไม่บอก
ของเหรอ ของยักษ์เปรต
ไม่ใช่
คือใดๆก็แล้วแต่เนาะตำหนักตรงนู้นน่ะ
อืม
คือเขาว่าเล่นของร้อยเปอร์เซ็นต์มีมีคนมากมายที่ในยุคนั้นค่อนข้างหลงเชื่อ
อืม
เพราะมันค่อนข้างที่จะแปลกแหวกแนว แล้วเสร็จปุ๊บมันจะมีวันปล่อยของ หรืออะไรก็แล้วแต่ทุกครั้งที่วันปล่อยของอ่ะมันต้องโยน แล้วมันโยนรอบพื้นที่เลยยึดพื้นที่ว่าคือตรงนี้คือของกูทั้งหมดอ่ะแล้วตอนเนี้ยผลของอันนั้นอ่ะมันกำลังทำงานอยู่ต่อให้ตำหนักมันล้างหรือใดๆก็แล้วแต่
อืม อืม
มันไม่โดนถอนเรดาร์ออกไป
แต่มันไม่โดนถอนออกไป
อืม
แล้วไม่รู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ไม่มีชีวิตอยู่แล้วแหละ
อืม
แต่ว่ามันยังมีตัวเป้งอยู่ในซึ่งเขาบังตาไม่ให้เห็นแล้ว
อืมฮึ
ตรงเนี้ยที่เขาวาง mark เอาไว้อะ พวกเนี้ย มันต้องดูดซับด้วย ดวงของคน
เลือด
เลือดของคนดวงไหนตอนไหนไม่ดีน่ะ
ตรงนั้นเลย
เรียบร้อยเลย เขาไม่ได้เจาะจง
อืม
ว่าจะต้องเป็นคนนี้ว่าจะเป็นคนนั้น
อืม
คนนี้พอดวงดูดเสร็จปุ๊บดูดไปดูดมา ดันโดนด้วยใดๆก็แล้วแต่
อืม
ก็ต้องสังเวยด้วยเลือด
อืม